สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูวิภาพรอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันเอ่ย ดูบนหน้าจอครูซิ เราจะมาเรียนเรื่องโรคทางพันธุกรรม โรคทางพันธุกรรมนี้มีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะ ก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ อาทิตย์ที่ผ่านมาเราเรียนเรื่องอะไรเอ่ย เราเรียนเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราก็จะมาดูโรคทางพันธุกรรมว่า มีลักษณะเป็นยังไงบ้างเนาะ อันดับแรกก่อนเราจะรู้ว่าโรคทางพันธุกรรมเป็นยังไง เราต้องรู้ความหมายของมันก่อนว่าความหมายมันหมายถึงอะไรนะคะ โรคทางพันธุกรรมนะ หรือที่เราเรียกว่าโรคติดต่อทางพันธุกรรมเนี่ย เป็นโรคที่เกิดขึ้นโดยมีสาเหตุมาจากการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมมาจากฝั่งของพ่อแม่เรา โดยโรคทางพันธุกรรมนี้เป็นความผิดปกติของอะไรคะ ความผิดปกติของยีน เป็นความผิดปกติของยีนนั่นเอง โดยที่มันเนี่ยไม่แสดงออกให้เราเห็นนะคะ โรคชนิดเนี้ยมันจะไม่แสดงออกมาให้เห็น แต่มันเป็นความผิดปกติของยีน แล้วเราจะแก้ปัญหาได้ยังไง ก็คือการที่เราไม่อยากให้ ลูกของเราเนี่ยเกิดมามีโรคทางพันธุกรรมนะคะ ก็คือคู่สามีภรรยาเนี่ยก่อนที่จะตั้งครรภ์เนาะ ก่อนที่จะตั้งครรภ์หรือภรรยาเนี่ยจะตั้งครรภ์หรืออยากจะมีลูก เขาต้องไปหาตรวจหายีนก่อนตั้งครรภ์ก่อนนะคะนักเรียน เพราะการที่เขาเนี่ยไปสามารถตรวจหายีนก่อนตั้งครรภ์เนี่ยเพื่อให้คุณหมอวินิจฉัยความผิดปกติของยีนของคุณพ่อคุณแม่ได้ว่าในยีนนั้นน่ะ มีโรคทางพันธุกรรมไหม ซึ่งยีนนะคะมันจะมีโรคทางพันธุกรรมทั้งหมด 600 ยีนเลยนะ 600 ยีนเลยนะคะ แล้วไอ้การตรวจหา โรคทางพันธุกรรมก่อนตั้งครรภ์เนี่ย เวลาไปตรวจนะคะ มันจะมีความแม่นยำสูงมากถึง 95% เลยเนาะ หากตรวจพบว่ามีโรคทางพันธุกรรม ที่ไอ้โรคพวกนี้สามารถถ่ายทอดไปที่ลูกได้ แพทย์เขาก็จะทำการเป็นไงคะ ช่วยวางแผนการมีบุตรให้คุณพ่อคุณแม่ได้อย่างถูกต้องเนาะ อันนี้ก็คือความหมายของโรคทางพันธุกรรมนะคะ คร่าวๆเนาะ ต่อมาเห็นหน้าตาแบบนี้ไหมเอ่ย จำได้ไหมว่าคืออะไรคะ แบบนี้ก็คือเป็นโครโมโซมนะคะที่รักโครโมโซมของมนุษย์ใช่ไหมคะ จากที่เราเรียนเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมใช่ไหม เป็นลักษณะการถ่ายทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย ถ่ายทอดมาที่รุ่นพ่อแม่ ส่งต่อมาที่รุ่นเราใช่ไหมคะ ที่ครูเคยบอกว่าโครโมโซมของมนุษย์ใช่ไหม จะมีทั้งหมด 46 แท่ง 23 คู่เนาะ โดย 46 แท่ง 23 คู่นี้จะแบ่งออกเป็นโครโมโซมร่างกายกับโครโมโซมเพศ ถ้าร่างกายจะอยู่คู่ที่ 1 ถึงคู่ที่ 22 เป็นโครโมโซมร่างกายนะคะ ถ้าเป็นโครโมโซมเพศจะอยู่คู่ที่ 23 นะ เพศนะคะจะอยู่คู่ที่23นะคะ ร่างกายจะอยู่ถึงคู่ที่22เนาะเพศก็จะแบ่งออกเป็นเพศหญิงเพศชายโครโมโซมเพศเนี่ยทำให้รู้ว่าลักษณะสัญลักษณ์เพศหญิงต้องใช้สัญลักษณ์นี้นะ XX เพศชายต้องใช้สัญลักษณ์ XY นะคะอันนี้คือรูปร่างหน้าตาของโครโมโซมเพศเนาะกับโครโมโซมร่างกายนะคะ เรามาดูโรคทางพันธุกรรมนี้มันจะแบ่งออกเป็น2โรคเนาะ ออกเป็น2แบบก็คือโรคทางพันธุกรรมที่เกิดขึ้นในร่างกายของเรานะคะบนโครโมโซมร่างกายส่วนมากโรคทางพันธุกรรมที่เกิดขึ้นทางโครโมโซมร่างกายเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นการเกินมานะ เป็นการเกินมานะคะของจำนวนโครโมโซมนะ เกินมาของจำนวนโครโมโซมเนาะ ความผิดปกติของโครโมโซมร่างกายก็คือร่างกายมนุษย์เราเนี่ย มันจะมีโครโมโซมร่างกายทั้งหมด ก็คือ22คู่นะคะคู่ที่1ถึงคู่ที่22เนาะแต่ ไอ้เจ้าโครโมโซมร่างกายเนี่ยมันมักจะเกินมาอย่างละเท่าไหร่เกินมาอย่างละ1แท่ง1แท่ง1แท่งเดี๋ยวเราไปดูว่าเกินมาเนี้ยจะทำให้เกิดเป็นโรคอะไรบ้าง ที่2ก็คือความผิดปกติของโครโมโซมเพศ ถ้าเป็นโครโมโซมเพศเนี่ยจะเป็นลักษณะความผิดปกติของสัญลักษณ์เพศนะคะเป็นเพศหญิงก็จะเป็น XX เพศชายก็จะเป็น XY แต่ไอ้เจ้าโครโมโซมเพศเนี่ย จำนวนโครโมโซมมักจะเกินมานะคะมักจะเกินมาเนาะเป็นพวกสัญลักษณ์เนี่ยชอบเกินมาเดี๋ยวเราไปดูว่าสัญลักษณ์พวกนี้ที่เกินมาเนี่ยจะทำให้เกิดโรคอะไรบ้างเนาะ เรามาดูโรคแรกก่อน ที่เป็นโรคที่เกิดขึ้นบนโครโมโซมของร่างกายมนุษย์เนี่ย โรคที่1เรียกว่าอะไรคะลองดูซิโรคที่1เรียกว่ากลุ่มอาการของคิดูชาร์ต คิดูชาร์ตนะคะแปลว่าคิดูชาร์ตเนาะ กลุ่มโรคที่1นะคะหนูเห็นหน้าตาเด็กคนเนี้ย เรียกว่าโรคคริ ดูชาร์ตนะคะนักเรียนกลุ่มอาการของคิดูชาร์ตเนี่ยเด็กเกิดมาเนี่ยจะเสียงร้องคล้ายกับเสียงแมวนะมันก็เลยขึ้นชื่อว่าเป็นโรคคิดูชาร์ตหรือที่เราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Cat Cry Syndrome Cat Cry Syndrome เนาะมันมี2ชื่อนะคะก็คือเสียงเขาร้องจะคล้ายกับเสียงแมวทำไมต้องเสียงคล้ายเสียงแมวก็เพราะว่ากล่องเสียงของเด็กคนนี้มันผิดปกติ ผิดปกติใบหน้าของเขานะคะจะค่อนข้างกลมเดี๋ยวดูสิใบหน้าจะกลมเนาะใบหูของเขาจะอยู่ต่ำกว่าปกติปัญญาอ่อนนะคะนักเรียนเขาจะเป็นแบบประเภทที่ ศีรษะจะเล็ก เนาะแล้วโรคคีดูชาร์ตนี้มันเกิดจากอะไรเกิดจากโครโมโซมคู่ที่5โครโมโซมคู่ที่5นะคะขาดหายไปบางส่วน แสดงว่าโรคคีดูชาร์ตเนี่ยโครโมโซมคู่ที่5ของเด็กคนนี้ขาดหายไปบางส่วนก็คือเขาเนี่ยมีจำนวนโครโมโซม46แท่ง เหมือนกับเด็กปกติทั่วไปเลยแต่ไอ้เจ้าคู่ที่5มันดันหายไปบางส่วนเราไปดูคู่ที่5เนาะ คู่ที่5ตรงเนี้ยของเขาเนี่ย เขาเป็นของคนปกติจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ของคีดูชาร์ตมันจะหายไปเป็นบางส่วนไอ้การที่มันหายไปเป็นบางส่วนเนี่ยมันก็เลยทำให้เด็กคนนี้เกิดมามีอาการเสียงร้องคล้ายกับเสียงแมวนะคะอันนี้คือโรคที่1เนาะคีดูชาร์ตเกิดขึ้นที่บริเวณโครโมโซมร่างกายนะคะ โรคที่2เรามาดู โรคที่2นี้มีชื่อว่าอะไรคะ มีชื่อว่ากลุ่มอาการของพาทัวซินโดรมเนาะโรคพาทัวนะคะ พาทัวในที่นี้เป็นยังไง พาทัวก็คือ ศีรษะเขาเนี่ยจะเล็ก แล้วที่เห็นได้ชัดในโรคพาทัวนี้นะคะเด็กที่เกิดมาหนูเคยเห็นไหมในตามเฟซตาม TikTok ตาม Google เนาะ เด็กที่เกิดมาเนี่ยเขาจะเป็นปากแหว่งเพดานโหว่นะคะน่าสงสารมากนะนักเรียนปากแหว่งเพดานโหว่เกิดจากโครโมโซมร่างกายของเขาเนี่ยเป็นยังไงคะ ถ้าเด็กที่เป็นโรคพาทัวเนาะเกิดมาเนี่ยปากแหว่งเพดานโหว่เนี่ยเกิดจากโครโมโซมคู่ที่13เกินมา1โครโมโซม คู่ที่13นะคะ เกินมา1โครโมโซม หรือที่เรียกว่าเกินมา1แท่งเนาะ หนูไปดูคนปกติหนูไปดูคู่ที่13ของคนปกติเนาะ คู่ที่13ของคนปกติจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ อาจจะเป็น1คู่เนาะ จะมีโครโมโซม2แท่งนะคะแต่ไอเด็กที่เป็นโรคพาทัวเนี่ยคู่ที่13เขาจะเกินมา1แท่ง ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ก็จะรวมทั้งหมดก็จะมี3แท่งทำให้เด็กคนนี้เป็นเด็กที่ไม่เหมือนกับเด็กทั่วไปปากแหว่งเพดานโหว่คนปกติเนาะจะมีทั้งหมด46แท่งใช่ไหมคะแต่เด็กคนนี้เกินมา1แท่ง เกินมา1แท่งเนาะก็จะทำให้ถ้าเกิดในเด็กหญิงเนี่ยเกินมา1แท่งเพศหญิงก็จะเป็น47บวก XX ถ้าเป็นผู้ชายเกินมา1แท่งก็จะเป็น47บวก XY นะคะ นี่ก็คือโรคพาทัวเนาะคู่ที่13เกินมา1แท่งนะคะต่อมาโรคที่3ชื่อว่าโรคอะไรจ้าลองดูซิ โรคที่3ชื่อว่าโรคอะไรเอ่ยเอ็ดเวิร์ดนะโรคที่3ชื่อว่าโรคเอ็ดเวิร์ดนะคะ เอ็ดเวิร์ดนี้ลักษณะเป็นยังไงเด็กที่เป็นเอ็ดเวิร์ดเกิดมาแรกๆท้ายทอยเขาจะถุยตาจะห่างปากจะแคบกล้ามเนื้อเขาเนี่ย จะเกร็งอยู่ตลอดเวลาหนูลองดูนะคะเด็กที่เกิดมาแรกๆที่เป็นโรคเอ็ดเวิร์ดเนี่ย จะเป็นเด็กที่สองมือเขาเนี่ยจะกำตกใจอยู่ตลอดเวลาจะกำแน่นมากนักเรียนลองสังเกตดูมือเขาจะกำนะคะและเด็กประเภทนี้ก็คือหัวใจและไตเขาเนี่ยจะพิการและจะมีอายุสั้น เด็กที่เป็นโรคเอ็ดเวิร์ดนี้เป็นลักษณะที่โครโมโซม คู่ที่18นะคะ คู่ที่18เกินมา1โครโมโซม เกินมา1โครโมโซมเนาะ หรือที่เราเรียกว่าเกินมา1แท่งนั่นแหละ เราไปดูคนปกติคู่ที่18เป็นยังไงหนูมาดูนะ คนปกติใช่ไหมคะคู่ที่18จะเป็นอย่างนี้เนาะ มี1คู่มี2แท่งแต่ไอเด็กที่เป็นโรคเอ็ดเวิร์ดคู่ที่18เกินมา1แท่ง ก็จะเป็นแบบนี้ก็เลยทำให้มือเขาเนี่ยต้องกำอยู่ตลอดเวลา มือเขาต้องกำอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ จากนั้นเวลามาเขียนจำนวนโครโมโซมเขาเนาะคนปกติจะได้46แท่งแต่เด็กคนนี้เกินมา1แท่งก็จะเป็นถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็น47บวก XX ถ้าเกิดในผู้ชายก็จะเป็น47บวก XY นะคะ ต่อมาโรคสุดท้ายเนาะของโรคโครโมโซมร่างกายนะคะโรคดาวจะเห็นว่าเด็กดาวใช่ไหมเราเคยเห็นแล้วเนาะเด็กดาวเนี่ยทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายหน้าตาจะคล้ายกันมาก อันดับแรก ลักษณะใบหน้าคิ้วตาปากจมูกเนี่ยจะมีลักษณะที่แบนสมองเขาจะเล็กจมูกจะแฟบ ตาเขาจะห่างเห็นไหมคะเด็กดาวตาจะห่างหัวใจเขาจะพิการแล้วก็เป็นหมัน เด็กดาวนี้เป็นลักษณะที่เป็นยังไงคะ กลุ่มของเด็กดาว ลองดูซิเด็กดาวเป็นอะไรเกินมาลองดูซิถ้าเป็นโรคเด็กดาวเนี่ยจะเป็นโครโมโซมคู่ที่21เด็กดาวนะคู่ที่21เกินมา1แท่ง หรือ1โครโมโซมนะคะ คู่ที่21เกินมาเนี่ยถ้าเป็นคนปกติมันมี46แท่งใช่ไหมแต่เด็กดาวเกินมา1แท่งถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็น47บวก XX ผู้ชายก็จะเป็น47บวก XY เราไปดูคู่ที่21ของคนปกติกันคนปกติเป็นอย่างนี้เนาะ เป็นจำนวนคู่จำนวนแท่งเป็นแบบนี้แต่เด็กดาวเกินมา1แท่ง คู่ที่21ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ4โรคนี้เป็นกลุ่มอาการผิดปกติของโครโมโซมร่างกายนักเรียนลองจับการสังเกตดูร่างกายนี้จะเป็นลักษณะที่จำนวนโครโมโซมจะเกินมาอย่างละ1แท่ง แสดงว่าทุกโรคเนี่ยจะต้องมีทั้งหมด47แท่งเหมือนกันหมดเลยเพราะเกินมาอย่างละ1แท่งนะคะคนปกติเรามี46แท่งเนาะแต่ถ้าเป็นโรคของคิดูชาร์ตเนี่ยเขามี46แท่งเหมือนคนทั่วไปแต่เพียงว่าคู่ที่5เนี่ยเขาขาดหายไปเป็นบางส่วนนะ อันนี้ก็คือโครโมโซมอะไรคะโครโมโซมร่างกาย ต่อมามาดูความผิดปกติของโครโมโซมเพศบ้าง ถ้าเป็นความผิดปกติของโครโมโซมเพศหลักๆจะเป็นความผิดปกติเกี่ยวกับสัญลักษณ์ของเพศหญิงเพศชายเรามาดู โรคที่1โรคแรกเป็นโรคอะไรลองดูสิ โรคอะไรคะอันนี้เรียกว่ากลุ่มอาการความผิดปกติของโรคเทอร์เนอร์นะ เทอร์เนอร์นี้นักเรียนจำเอาไว้นะคะว่าเกิดในเฉพาะผู้หญิง เกิดในเฉพาะผู้หญิงนะแสดงว่าสัญลักษณ์ของผู้หญิงเราเป็น XX เนาะ โรคเทอร์เนอร์เนี่ยจะเกิดในเฉพาะผู้หญิง สาเหตุที่เป็นโรคนี้นะคะเทอร์เนอร์เนี่ย ถ้าเกิดมาปุ๊บ เคยเห็นผู้หญิงเตี้ยไหมนั่นแหละเป็นความผิดปกติของโครโมโซมเพศเกิดมาเนี่ยผู้หญิงคนนี้จะเตี้ยเลยเตี้ยตัวเล็กมาก จะเตี้ยตัวเล็ก แล้วก็เขาจะไม่มีประจำเดือนไม่มีมดลูกเหมือนผู้หญิงทั่วไปหรอกเต้านมเนี่ยจะแบนจะเล็บจะฟีบนะคะ โรคเทอร์เนอร์นี้เกิดแค่ในผู้หญิง เรารู้ว่าสัญลักษณ์ปกติของเพศหญิงเนี่ยเป็น XX แต่โรคเทอร์เนอร์เนี่ย เป็นยังไงเกิดมาจากสาเหตุโครโมโซม X หายไป1แท่ง คนปกติเนาะ คนปกติผู้หญิงเป็น XX ใช่ไหมคะแต่เจ้าโรคเทอร์เนอร์เด็กที่เป็นเกิดมาเนี่ยเป็นผู้หญิงเตี้ยเลยเนี่ยโครโมโซม X จะขาดไป1แท่ง ก็จะเขียนได้เป็นเท่าไหร่จากคนปกติเป็น XX ขาดไป1แท่งก็จะเหลือแค่ X เดียวหรือที่เราเรียกว่า X0 นั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นโรคเทอร์เนอร์เนาะเกิดในผู้หญิงต่อมาโรคที่2โรคนี้นะคะเรียกว่าไคลเฟกเตอร์ ไคลเฟกเตอร์เนี้ย เป็นโรคที่พบได้แค่ในเพศชาย พบได้ในเพศชายนะ โรคชนิดนี้นะคะ ถ้าเกิดมาปุ๊บเนี่ยผู้ชายคนนี้จะมีลักษณะคล้ายกับผู้หญิงมากหน้าตาเขาเป็นผู้ชายนะเพราะมันเกิดได้ในผู้ชายแต่เกิดมาเนี่ยก็คือ นี่เลย จะมีลักษณะเต้านมคล้ายผู้หญิง อวัยวะเพศจะเล็กอสุจิของผู้ชายส่วนมากจะสร้างอสุจิใช่ไหมแต่โรคไคลเฟกเตอร์นี้เขามีอัณฑะที่ไม่สร้างอสุจิ จะสูงผิดปกติแล้วก็จะอ้วนมักจะเป็นปัญญาอ่อนไคลเฟกเตอร์ในที่นี้นะคะเป็นลักษณะที่เป็นยังไง เกิดจากโครโมโซม X ของเขาเกินมา1แท่ง โรคนี้นะโครโมโซม X เกินมา1แท่ง หรือ2แท่ง อาจจะเกินมา1แท่งหรือ2แท่งก็ได้ถ้ามันพบได้แค่ในเพศชายใช่ไหมคะนักเรียนสัญลักษณ์เพศชายเป็น XY ใช่ไหม สัญลักษณ์เพศชายดูนะเป็น XY นะคะแต่พอมาเป็นไคลเฟกเตอร์เนาะเกิดในเพศอะไรเกิดในเพศชาย คนปกติจะเป็นอะไร 44 บวก XY ใช่ไหม เพราะว่า 44 คือโครโมโซมร่างกายบวกอีก 2 แท่งก็คือโครโมโซมเพศรวมเป็น 46 เนาะถ้าเป็นในผู้ชาย คนปกติจะเขียนได้ 44 บวก XY แต่ไอ้เจ้าโรคไคลเฟกเตอร์เนี่ย โครโมโซม X เกินมา 1 แท่งหรือ 2 แท่งถ้าเกินมา 1 แท่ง ก็จะเป็น 44 บวก 44 บวก X X Y เห็นไหมคะ เห็นไหมว่าโครโมโซมเพศ โครโมโซม X เกินมา 1 แท่ง เห็นไหม พอเกินมา 1 แท่งปุ๊บเลยทำให้ผู้ชายคนนี้มีลักษณะคล้ายผู้หญิง คือมีเต้านม เพราะว่ามันมีอะไรคะ XX เพศหญิงเกินมาเห็นไหม หรือบางครั้งโครโมโซมเพศอาจจะเกินมา 2 แท่งก็จะเป็น X X X Y คนปกติจะเป็นแค่ XY ใช่ไหมผู้ชาย แต่เกินมา 2 แท่ง X X Y เนี่ย X X X Y อย่างเงี้ย ก็เลยทำให้เขาเนี่ยได้เหมือนเขาได้โครโมโซมเพศหญิงมาน่ะ หน้าตาเขาเป็นผู้ชาย แต่เหมือนเขาได้โครโมโซมเพศหญิง XX มา ก็เลยทำให้นมเขาเนี่ยมันคล้ายกับผู้หญิงจำเอาไว้เนาะ ถ้าเป็นกลุ่มเทอร์เนอร์เนี่ย พบได้แค่ในเพศหญิง X มันขาดไป1แท่ง แต่ถ้าเป็นกลุ่มไคลเฟกเตอร์เนี่ย พบได้แค่เพศชาย แต่โครโมโซม X เนี่ยเกินมา1แท่งหรือ2แท่งนะคะ ต่อมาโรคที่3 โรคที่3มีชื่อว่าโรคอะไรคะ ลองดูสิ โรคนี้เป็นสัญลักษณ์ตัว X เห็นไหม สัญลักษณ์ตัว Y เราลองมาดู ถ้าเป็นโรคนี้นะคะ เราเรียกว่า กลุ่มของอาการอะไรเอ่ย กลุ่มของอาการ Triple X เรียกว่า Triple X นะคะ Triple X เนาะ Triple X ในที่นี้นะคะ จะเกิดแค่ในผู้หญิง โรคนี้จะเกิดแค่ผู้หญิงนะทำไมต้องเกิดแค่ผู้หญิง หนูก็ดูสัญลักษณ์ C X ก็เป็นผู้หญิง Y ก็คือผู้ชาย โรคนี้จะเกิดแค่ในผู้หญิง เพราะว่าอะไร เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เกิดมาปุ๊บ เขาไม่มีประจำเดือนนะคะนักเรียน เกิดมาเนี่ยไม่มีประจำเดือนตั้งแต่เกิดเลย เป็นหมัน รังไข่จะฝ่อ มันจะเจริญเติบโตไม่เต็มที่ และทีนี้คนที่เกิดเป็นโรคนี้ เป็นยังไงคะ โรคนี้ที่ชื่อว่า Triple X เนี่ย สัญลักษณ์ของเพศหญิงเป็นยังไงที่ครูบอก สัญลักษณ์ของเพศหญิง ปกติเลยจะเป็น XX แต่โรคนี้เป็นยังไง ความผิดปกติโครโมโซม X เกินมา1แท่ง X เนาะ เกินมา1แท่ง ก็เป็นเหมือนเป็นยังไงคะ พอเกินมา1แท่ง เวลามาเขียนก็จะเป็น 44 ถ้าคนปกติจะเป็น XX แต่คนที่ผิดปกติ เขียนได้ก็จะเป็น 44 บวก X X X เพราะว่ามันมี X เกินมา1แท่ง เห็นไหมคะ พอ X เกินมา1แท่ง เหมือนมันมีความเป็นผู้หญิงนะเกินมาเยอะ มันก็เลยทำให้ผู้หญิงคนนี้เกิดมาไม่มีประจำเดือน เป็นหมันรังไข่ฝ่อ นี่เรียกว่า Triple X นะคะ ต่อไป ตัว Y ตัว Y นี้เรียกว่า double Y Double Y ในที่นี้เป็นยังไง ตัว Y ไงก็คือเกิดแค่ในผู้ชาย เกิดแค่ผู้ชายนะคะ แต่ผู้ชายคนที่เกิดมาเนี่ย เป็นลักษณะที่ว่าเคยเห็นไหม เกิดมาเนี่ยหน้าตาก็มีสิวมาแต่เกิดเลย แล้วจะสูงกว่าปกติ สูงมาก เกิดมาจะสูงมาก จะสูงมากๆเลยนะคะ แล้วคนที่ เป็นลักษณะที่เป็นโรค double Y เนี่ย จะเป็นร่างกายที่เป็นยังไง เป็นผู้ชายร่างกายที่มีความเป็นปกตินั่นแหละ แต่เขาจะเป็นลักษณะที่สูงมากถึง6ฟุตเลยนะ สูงมากถึง6ฟุต เคยเห็นไหมคนตัวสูงๆโย่งๆอ่ะส่วนใหญ่นะคะ คนที่เป็นโรคนี้นะเขาจะมีอารมณ์ฉุนเฉียว มีอารมณ์ฉุนเฉียวโมโหง่ายมาก โมโหง่ายมากนะคะ เพราะว่ามีระดับฮอร์โมนในเพศชายสูงเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นหมัน คนที่เป็นโรคนี้ไม่มีบุตรได้นะ ไม่สามารถมีบุตรได้นะคะ แล้วสาเหตุที่ทำให้เกิดโรค double Y เป็นยังไง เป็นโครโมโซมที่อะไรคะ Y เกินมา1แท่ง โครโมโซม Y เกินมา1แท่ง คนปกติเพศชายจะเป็น XY เนาะ เวลามาเขียนสัญลักษณ์จะได้เป็น 44 บวก XY แต่เจ้าโรค Double Y เกินมา1แท่ง เวลาเขียนก็จะได้เป็น 44 บวก ความผิดปกติก็จะเป็น 44 บวก XYY XYY ตรงนี้ก็คือตัว Y เกินมา1แท่งไงคะ เขาก็เลยเรียกว่า Double Y พอ Y เกินมา1แท่งปุ๊บ ก็จะทำให้เขาเป็นยังไง นั่นแหละทำให้เขามีรูปร่างสูงใหญ่กว่าปกติเนาะ สี่โรคนี้ก็คือกลุ่มของอาการอะไรคะ ความผิดปกติของกลุ่มอาการโครโมโซม เพศใช่ไหม โครโมโซมเพศดูง่ายๆ จะเป็นขาดกับเกิน คือสัญลักษณ์ของเพศหญิงกับเพศชายใช่ไหมคะ ทีนี้ เดี๋ยวครูจะสรุปให้เนาะ สรุปนะคะ สรุปนะจ๊ะที่รัก สรุป โรคทางพันธุกรรม โรคทางพันธุกรรมนี้เป็นลักษณะเป็นยังไงคะ โรคทางพันธุกรรมดูสิ โรคทางพันธุกรรมก็คือเป็นโรคที่เกิดขึ้น เป็นโรคที่เกิดขึ้นโดยมีสาเหตุ มาจาก การถ่ายทอด ทางพันธุกรรม การถ่ายทอดทางพันธุกรรมเนาะ ที่เกิดจากยีนผิดปกติ ไอ้เจ้ายีนที่ผิดปกติเนี่ยมันจะไม่แสดงออกให้เห็นชัดเจน ดังนั้นเวลาก่อนจะตั้งครรภ์หรือมีบุตรก็ต้องไปทำไมคะ ไปให้คุณหมอตรวจสอบดูยีนของเรานะว่าผิดปกติหรือปกติดีไหม แล้วโรคทางพันธุกรรมจะแบ่งออกเป็น2โรค ก็คือโรคทางพันธุกรรมที่เกิด ในอะไรคะ โรคพันธุกรรมในไหน ความผิดปกติของพันธุกรรมในโครโมโซมร่างกาย ในโครโมโซมร่างกายนะคะ ในโครโมโซมร่างกายเนาะกับความผิดปกติใน โครโมโซมอะไรคะ โครโมโซมเพศนะ ถ้าเป็นความผิดปกติของโครโมโซมร่างกายหลักการดูง่ายๆ หลักการดูง่ายๆคือ จำนวนแท่งโครโมโซมเนาะแต่ละโรค มักจะเกินมา1แท่งใช่ไหมคะโดยโรคทางพันธุกรรมในโครโมโซมร่างกายจะมี1โรคอะไร Cri du chat Cri du chat นี้เป็นยังไงคะCri du chat คู่ที่5ขาด หายไปถ้าเป็นคู่ที่ชาร์ตเนาะ โรคที่2โรคพาทัว พาทัวนี้เป็นโรคเป็นยังไงคะ คู่ที่13เกินมา1แท่ง ต่อมา โรคที่3ก็คือโรคเอ็ดเวิร์ด โรคเอ็ดเวิร์ดนี้เป็นคู่ที่18ใช่ไหมคะคู่ที่18เกินมา1แท่ง โรคสุดท้ายก็คือโรคอะไร โรคดาวซินโดรมเนี่ยที่มีหน้าตาคล้ายกันหมดเนี่ยเป็นโรคดาวซินโดรมที่มีคู่โครโมโซมร่างกายคู่ที่21เกินมา1แท่ง นี่คือโครโมโซมในร่างกายเนาะ ต่อมามาดูสรุปโครโมโซมเพศ โครโมโซมเพศนี้จะเป็นลักษณะที่ สัญลักษณ์เพศผิดปกติเนาะ โดยโรคที่1จะเป็นโรคที่ชื่อว่าอะไรคะโรค เทอร์เนอร์ โรคนี้จะเป็นอะไร เป็นโครโมโซม อะไรคะ X ขาดไป1โครโมโซมก็จะเขียนได้เป็นอะไรเป็น X 0หรือ X ตัวเดียว โรคที่2มีชื่อว่าโรคไคลเฟกเตอร์ ไคลเฟกเตอร์นี้เป็นลักษณะที่เป็นยังไงเป็นความผิดปกติของโครโมโซม อะไรคะ โครโมโซมเพศก็คือมีโครโมโซม X เกินมา1แท่งคนปกติจะเขียนได้เป็น XY แต่โรคนี้ผิดปกติก็จะเป็น X XY เพราะว่า X เกินมา1แท่ง โรคที่3ก็จะเป็นโรคอะไร โรค Triple Y Triple X Triple X เป็นโรคที่เกิดในผู้หญิง ก็คือเป็นความผิดปกติโครโมโซม X เกินมา1แท่ง X เกินมา1แท่งเนาะ X เกินมา1แท่งก็จะเขียนได้เป็นอะไร โครโมโซม Triple X เกิดในเพศหญิงเกินมา1แท่งก็จะเขียนได้เป็น X X X เนาะเพราะว่าคนทั่วไปเนี่ยเขียนได้เป็น XX แต่คนผิดปกติก็จะเป็น XXX นะคะ ต่อมาโรคสุดท้ายก็คือโรค Double Y Double Y รู้แล้วว่าสัญลักษณ์ Y เนี่ยมันต้องเกิดแค่ในเพศชายอย่างเดียว เกิดแค่เพศชายอย่างเดียวเนาะเพศชายอย่างเดียวในที่นี้ ความผิดปกตินี่ก็คือเป็นยังไง สัญลักษณ์ Y เกินมา1แท่ง เกินมา1แท่งเนาะก็เลยทำให้ความผิดปกตินี้ทำให้เขาตัวสูง เขียนได้ก็จะเป็น X Y Y อันนี้ก็คือเป็นสรุปอะไรนะคะ เป็นสรุปของการเกิดโรคทางพันธุกรรมเนาะเกิดขึ้นทาง โครโมโซมร่างกายกับโครโมโซมเพศนะคะ แล้วหลายคนถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้โรคทางพันธุกรรมเนี่ยเรามีวิธีป้องกันหรือรักษาไหมคะ วิธีป้องกันครูก็บอกไว้แล้วเนาะว่าก่อนที่สามีภรรยาเขาจะตั้งครรภ์ต้องไปให้คุณหมอตรวจสอบ ดูในเรื่องของยีนเนาะดูในเรื่องของความพร้อมร่างกายต่างๆเพราะในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีวิธีใดทางการแพทย์ที่จะสามารถป้องกันโรคทางพันธุกรรมได้แต่เราก็ต้องเป็นยังไงคะ แต่เราก็ต้องศึกษาประวัติโรคทางพันธุกรรมว่ามันมีความเสี่ยงที่จะถ่ายทอดไปยังรุ่นเราเนี่ยได้โดยวิธีไหนบ้าง แล้วก็ต้องไปตรวจรักษาสุขภาพเนาะต้องไปตรวจพวกยีนใช่ไหมคะว่ามันมีความผิดปกติไหมที่จะทำให้การตั้งครรภ์เราเนี่ยส่งผลทำให้เราลูกเราเนี่ยเป็นโรคทางพันธุกรรมไหมอันนี้ก็คือวิธีการป้องกันนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้เนาะครูไม่มีแบบฝึกหัดไม่มีการบ้านให้เราทำนะคะเดี๋ยวเรามาพบปะพูดคุยกันในชั่วโมงแล้วเดี๋ยวมาทำแบบฝึกหัดท้ายบทกันให้นักเรียนอย่าลืมเอาหนังสือแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์ขึ้นมาด้วยนะคะ เจอกันพบกันในคาบเรียนนะคะสวัสดีค่ะ